สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดถึงช่อง3นะครับขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่18มิถุนายน2565นะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับและเพื่อเป็นการป้องกันการถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับและป้องกันการค้นหาคลิปวิดีโอไม่เจอนะครับแนะนำแฟนมวยนะครับให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอของมุมสังเวียนเลยนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ มวยพักยกราคาตรงจากเวทีกดติดง่ายออกตัวได้100%นะครับต้องแอดมวยดังนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ @muaydung ต้องไปแอดนำหน้าก่อนนะครับ @muaydung และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับรับโบนัสสูงสุด 100% เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังครับ สำหรับแฟนมวยท่านใดกำลังมองหามวยหูอยู่นะครับผมขอแนะนำนะครับมวยหูเล่7สีนะครับโทรศัพท์หรือว่าแอดไลน์ไปที่ 0884946035 ครับสู้ได้แน่นอนครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3นะครับขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่18มิถุนายน2565นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับสำหรับผลงานการประกบคู่มวยในสัปดาห์นี้นะครับเป็นหน้าที่ของโปรโมเตอร์ สนามมวยอ้อมน้อยนะครับทำหน้าที่ประกบคู่มวยนะครับแล้วก็มีมวยรอบให้ลุ้นกัน2คู่เลยนะครับ มาเริ่มที่คู่ที่1ก่อนนะครับคู่ที่1นี้ก็เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาวินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่10นะครับคนชนะก็จะเดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบ4คนสุดท้ายรอบรองชนะเลิศนะครับเป็นคนที่4นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็เข้าไปยืนรอแล้ว3คนนะครับคู่นี้คนชนะก็จะเข้าไปเป็นคนที่4ซึ่งจะครบ4คนแล้วนะครับส่วนคนแพ้ก็จะตกรอบกลับบ้านทันทีนะครับ มาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองนะครับหรือว่าช.5พยัคฆ์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์นะครับหรือว่าลูกฟุกเทศบาลสีเตี้ยยิมนะครับพิกัด125ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงชาญยุทธนี่ก็มา 125.4 ลด .4 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรลำพูนมา 125.2 ลด .2 นะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับชาญยุทธจะเหลื่อมจะลอยกว่านิดๆนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงชาญยุทธนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเที่ยวนี้ก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ด99นะครับอยู่ในความดูแลของเฮียติสะพานควายนะครับสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือนะครับสัดแข้งแรงอาวุธเร็วหลักเหลี่ยมดีปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงมัดศอกรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับ3ฟอร์มหลังนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีด้วยนะครับแพ้1ไฟแล้วก็ชนะไป2ไฟนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรลำพูนนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดลำพูนนะครับไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่วพลำปางนะครับโดยมีทางด้านหมวดดับลำปางร้อยตำรวจโทประดับสุรินโทนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเพชรลำพูนนี่เป็นมวยซ้ายครบเครื่องนะครับเข่าในเปิดเกมเดินปั้มจับตีล็อกรัดมาตีแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับหมัดศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ ชนะไป2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟนะครับแล้วก็พลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันแล้ว2ครั้งนะครับโดยที่ครั้งแรกชกกันที่จังหวัดลำปางครับ ชกกันที่พิกัด123ปอนด์นะครับเป็นทางด้านเพชรลำพูนที่เอาชนะคะแนนมาได้นะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับชกกันพิกัด124ปอนด์นะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับเป็นทางด้านชาญยุทธนะครับเอาชนะคะแนน มาได้นะครับแก้แค้นได้สำเร็จนะครับก็ต้องบอกว่าไฟล่าสุดนี่ชาญยุทธนี่ชกไว้ค่อนข้างจะสวยติดตาแฟนมวยเลยนะครับเพราะว่าก่อนชกนี่ในสายตาเซียนดูตกเป็นรองค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่สุดท้ายนี่พลิกกลับมาเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์ไปได้แบบขัดลอยท้ายๆด้วยนะครับฉะนั้นก็ดูว่าการปรับเวทพิกัดขึ้นน่าจะเป็นผลดีกับนักมวยที่ตัวใหญ่ได้เปรียบเรื่องส่วนสูงอย่างชาญยุทธนะครับวันนี้ก็ปรับเป็น125ปอนด์ด้วยแล้วดูว่าทางด้านฝ่ายแดงชาญยุทธก็จะดูได้ลอยได้เหลื่อมกว่าด้วยนะครับเรทนะครับเรทหลังจากชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ใครต่อรองนะครับต้องเรียนแจ้งกับแฟนมวยก่อนนะครับเรทนี่จะไม่อยู่นิ่งนะครับเปิดมาหลังจากชั่งนะครับหลังจากชั่งเสร็จนะครับกว่าจะถึงเวลาชกจริงอาจจะมีการปรับขึ้นแล้วก็ปรับลงได้ตลอดเวลานะครับขึ้นอยู่กับอัตราการแทงนะครับของคนแทงนะครับอาจจะปรับขึ้นก็ได้ปรับลงก็ได้นะครับฉะนั้นกว่าจะถึงเวลาชกจริงนี่เรทอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าที่ผมมาแจ้งตอนนี้นะครับแจ้งณตอนที่หลังจากชั่งน้ำหนักเสร็จนะครับเรทจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าก่อนจะถึงเวลาชกอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับก็ต้องเรียนแจ้งกับแฟนมวยนิดนึงนะครับคู่นี้นะครับเรทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ใครต่อรองนะครับก็ถือว่าคู่คี่สูสีนะครับเพราะว่าสถิติที่ผ่านมานะครับผลัดแพ้ผลัดชนะคนละ1ไฟต์นะครับถือว่าสถิติใกล้เคียงกันเลยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นแมตช์ล้างตานะครับเป็นแมตช์ล้างตานะครับแมตช์แตกหักเลยนะครับวันนี้มาดูว่าสถิติจะอยู่กับใครมากกว่ากันนะครับแต่ว่าวันนี้ผมมองมาที่ฝ่ายแดงนะครับชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองดูว่าไฟสุดท้ายนะครับ124ปอนด์ชกไว้สวยนะครับพลิกชนะคะแนนทางด้านเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์แบบขัดลอยท้ายๆนะครับพอเพิ่มเวทพิกัดมาดูว่าทำให้ทางด้านชาญยุทธนักมวยที่ได้เปรียบเรื่องรูปร่างได้เปรียบเรื่องส่วนสูงชกไว้ดีนะครับไม่บีบเกินไปไฟสุดท้ายชกชนะไว้ขัดลอยวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์ไปได้แบบสนุกอีกหนึ่งครั้งนะครับเรทใครต่อรองนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองครับ มาถึงคู่ที่2นะครับก็ยังเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่4นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือ2ฝั่งโขง FA Group นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติมังกรช5พยัคฆ์หรือว่าฟ้างามนะครับยอดมวยพลรัฐพิกัด135ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดง2ฝั่งโขงก็มา 135.2 ลดจุด2ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติพยัคฆ์ก็มา 135.2 ลดจุด2เช่นเดียวกันครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงครับ2ฝั่งโขงจะดูได้เปรียบนะครับได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับ ทางด้านฝ่ายแดงสองฝั่งโขงนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดหนองคายนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย FA Group นะครับมีทางด้านเสียเรียมบุญธรรมเรืองยะวีนะครับเสียต๋องสุรพลประสิทธิพันธ์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะดูแลค่ายมวย FA Group นะครับสองฝั่งโขงนี้เป็นมวยขวาครบเครื่องดักสัตว์แข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับบูสู้ดุดันหมัดศอกส่วนรุนแรงแล้วก็อันตรายที่สำคัญนะครับฟอร์มสดสุดๆเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงสองฝั่งโขงต้องบอกว่า11 ไฟหลังสุดดียังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับชนะไปถึง10 ไฟแล้วก็เสมอ1ไฟ11 ไฟหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดง2ฝั่งโขง ไม่แพ้ใครเลยนะครับดูว่าฟอร์มสดร่างกายดีมากๆเลยนะครับช่วงนี้ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติมังกรนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยช.5 พยัคฆ์จังหวัดปทุมธานีนะครับมีเสี่ยชายสุโขทัยนะครับพัชนินมีจันทร์เป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะแล้วก็เป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมของทางด้านฝ่ายน้ำเงินชาติมังกรนะครับชาติมังกรนี่เป็นมวยขวาเช่นเดียวกันนะครับฝีมือครบเครื่องตีนหน้าแรงนะครับดักสัตว์แข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับหมัดศอกรุนแรงอันตรายนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับปะทะกระเบยใหญ่มาเยอะกว่านะครับแต่ว่าช่วงหลังๆต้องบอกว่าฟอร์มนี้สวนทางกันเลยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินชาติมังกรนี่ยังไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้ไป2ไฟแล้วก็เสมอ1ไฟนะครับก็ดูว่าฟอร์มการชกนี่สวนทางกันเลยนะครับคู่นี้เรทหลังจากชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับ2ฝั่งโขงเป็นต่ออยู่ในราคา11-8นะครับดูว่าสภาพร่างกายดูได้เปรียบด้วยนะครับวันนี้ดูได้ลอยกว่าได้สูงกว่านิดๆด้วยนะครับแล้วก็ฟอร์มก็ดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับสภาพร่างกายดูดีกว่าได้ลอยกว่าได้สูงกว่าเรทจึงเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับ2ฝั่งโขง FA Group นะครับเป็นต่ออยู่ในราคา11-8นะครับวันนี้ก็ยังมองนะครับแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับ2ฝั่งโขง FA Group นะครับสภาพร่างกายดูได้เปรียบแล้วก็ดูได้เหลื่อมได้ลอยได้สูงกว่าด้วยนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านชาติมังกรช.5 พยัคฆ์ไปได้แบบสนุกนะครับคู่ที่2นะครับรองคู่เอกศึกจ้าวมวยไทยนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับ2ฝั่งโขง FA Group นะครับเลทเป็นต่ออยู่ในราคา11-8หลังชั่งนะครับเลทหลังชั่งเป็นต่ออยู่ในราคา11-8ครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือฉลามขาวสิทธินายกกท่าสายนะครับหรือว่าตม4นะครับหรือว่า PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับนาวาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับหรือว่าพยัคฆ์ลำพองพิกัด126ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงฉลามขาวมา 125.8 ขาดไปจุด2นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับนาวาเอกมา 126.2 ลดจุด2นะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับนาวาเอกจะดูได้ลอยกว่านิดๆนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับฉลามขาวนี่ก็เป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีทางด้านเสี่ยเกมนะครับเทิดศักดิ์เทศรุ่งเรืองนะครับบุตรชายของเสี่ยแขกเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีนายกโกะนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนทางด้านฉลามขาวนะครับฉลามขาวนี่เป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเตะต่อยแรงนะครับวงในล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับฟอร์มสดเหมือนกันนะครับทางด้านฉลามขาวนี่ต้องบอกว่าฟอร์มสดนะครับ8ไฟหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับฟอร์มสดร่างกายดีเลยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับนาวาเอกนี้ก็เป็นนักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเที่ยวนี้ก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ทีเด็ด99นะครับอยู่ในความดูแลของเฮียตีสะพานควายนะครับสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับเป็นคนดูแลแล้วก็เป็นหัวหน้าของค่ายมวยทีเด็ด99นะครับมีทางด้านเชฟกระทะเหล็กนะครับเชฟบุญธรรมภาคโพนะครับเป็นผู้จัดการของทางด้านนาวาเอกนะครับนาวาเอกนี่เป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องสูงยาวนะครับแต่ขวาต่อยขวาแรงนะครับวงในไล่แขนขวางค้ำแทงดันแทงแรงนะครับศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับแล้วก็ที่สำคัญนี้กระดูกดีนะครับเก๋ากระดูกดีชกมวยมาก่อนนะครับแล้วก็ปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับแต่ว่าเรื่องฟอร์มการชกอาจจะดูเป็นรองนะครับเพราะว่า3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่แพ้1ไฟแล้วก็ชนะ2ไฟนะครับฟอร์มดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับฉลามขาวอย่างที่เรียนแจ้งเอาไว้แล้วนะครับ8ไฟหลังสุดยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับชนะรวดทั้ง8ไฟเลยนะครับแล้วก็ดูว่าสภาพร่างกายดูดีกว่านะครับหนุ่มกว่าสดกว่าห้าวกว่านะครับเรทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเลยนะครับฉลามขาวสิทธินายกโกท่าทรายนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา10-9นะครับคู่นี้เรทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเป็นต่อ19ครับคู่ที่อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับนาวาเอกสิทธิเชฟบุญธรรมนะครับวันนี้ดูได้ลอยกว่าด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญชื่อมวยมาก่อนปะทะกระเบยใหญ่มาเยอะกว่านะครับฟอร์มอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าวันนี้ดูได้ใหญ่ได้ลอยกว่านะครับวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนรุ่นน้องอย่างฉลามขาวสิทธินายกโกท่าทรายไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่นี้นะครับเรทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงฉลามขาวเป็นต่อ19ครับอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนาวาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรมครับ มวยพักยกราคาตรงจากเวทีกดติดง่ายออกตัวได้ 100% นะครับต้องแอดมวยดังนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ @muaydung ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ @muaydung และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับรับโบนัสสูงสุด 100% เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังครับ มาต่อกันที่คู่ที่4นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือโนริสันภูเก็ตไฟท์คลับนะครับหรือว่าโนริสันคาโดโซนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสุดรักปากบางค้าข้าวนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็คือประตักเงินซินบีมวยไทยนะครับพิกัด127ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทั้งคู่ที่มา127ปอนด์พอดี127.2 ลดจุด2ทั้งคู่เลยนะครับลดคนละจุด2ทั้งคู่เลยนะครับคู่นี้เนื้อตัวนี้ดูว่าทางด้านโนริสันจะสวยกว่านิดๆนะครับแต่ว่าความสูงความยาวเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินสุดรักจะดูได้สูงได้ลอยกว่านะครับ ทางด้านฝ่ายแดงโนริสันนี่ก็เป็นนักชกจากประเทศบราซิลนะครับวัย 22 ปีนะครับไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตไฟท์คลับนะครับมีทางด้านเล็กแสงมรกตดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับโนริสันนี่เป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องเปิดเกมอาวุธหนักแรงเตะขวาต่อยขวาหมัดหนักศอกแรงต้นๆนี่ถือว่าอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับแต่ว่า3ฟอร์มหลังนี่ก็ยังมีสะดุดอยู่นะครับชนะ1ไฟต์แล้วก็สะดุดแพ้ไป2ไฟต์นะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสุดรักนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ซินบีมวยไทยนะครับโดยมีทางด้านในหัวสิงห์นะครับต่อประตักสอจุลเสนเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีเสียบ่าวปากบางค้าข้าวนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนทางด้านสุดรักนะครับสุดรักนี่เป็นมวยซ้ายนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าขวากับซ้ายเจอกันนะครับทางด้านสุดรักนี่เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องสาดแข้งแรงนะครับล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับหมัดศอกเสริม รุนแรงแล้วก็อันตรายเลยนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ก็ถือว่าน่าจะใกล้เคียงกันนะครับ เอาฟอร์มของทางด้านฝ่ายน้ำเงินอาจจะดูได้เปรียบนะครับ3ฟอร์มหลังนี่มีแพ้1ไฟแล้วก็ชนะไป2ไฟนะครับดูว่าฟอร์มของทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูได้เปรียบทางด้านฝ่ายแดงโนริสันนิดๆนะครับคู่นี้ประเภทอาวุธหนักแรงลุ้นนับลุ้นน็อกต้นๆระยะสั้นนี้ก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับโนริสันภูเก็ตไฟขับนะครับต้นๆอันตรายหมัดหนักศอกแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับแต่ประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีนะครับ หลักเหลี่ยมมวยไทยดีก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินสุดรักก็ต้องลุ้นกันที่ปลายๆนะครับ แล้วก็ดูว่าได้ลอยกว่าได้สูงกว่าด้วยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินสุดรักนะครับเลทนะครับเลทหลังจากชั่งนี้เปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสุดรักปากบางค้าข้าวเป็นต่ออยู่ในราคา10-9 ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่ขี้สูสีนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงนี้ต้นๆนี้ประมาทไม่ได้เด็ดขาดนะครับหมัดหนักศอกแรงนะครับเข้าจุดโฟกัสโอกาสเราลงเปหลับหล่นเป็นไปได้สูงเลยนะครับแต่อย่างที่บอกไว้นะครับถ้าผ่าน3ยกไปแล้วนะครับไม่หลับหล่นนะครับไปปลายนะครับผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสุดรักปากบางค้าข้าวนะครับดูว่าหลักเหลี่ยมความเป็นมวยนะครับมวยไทยยังไงก็หลักเหลี่ยมความเป็นมวยน่าจะดูดีกว่ามวยต่างชาติแน่นอนนะครับวันนี้ดูได้ลอยกว่าได้สูงกว่าด้วยแล้วก็หลักเหลี่ยมความเป็นมวยก็ดูดีกว่าผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสุดรักปากบางค้าข้าวนะครับน่าจะอาศัยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมบวกกับได้ลอยกว่าได้สูงกว่าอาวุธยาวๆถึงก่อนนะครับวันนี้น่าจะชนะคะแนนทางด้านโนริสันภูเก็ตไฟครับไปได้แบบสนุกนะครับคู่ที่4นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสุดรักปากบางค้าข้าวนะครับเลทเป็นต่ออยู่ในราคา10-9 ครับ สำหรับมวยชอบที่ศึกจ้าวมวยไทยนะครับในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่2เลยนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับ2ฝั่งโขง FA Group เลทเป็นต่ออยู่ในราคา11-8นะครับดูว่าชั่วโมงนี้ ร่างกายดีสดเหลือหลายเลยนะครับ11ไฟไร้พ่ายนะครับมวยชอบที่ศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่2ฝ่ายแดงนะครับ2ฝั่งโขง FA Group ครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับขยับขยายนะครับเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับและท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยนะครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด -19 ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับต้องตั้งการ์ดขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ